ปลดกระดุมสี่เม็ดกำลังดีสุดบอกเลย แล้วก็พับอ่ะดูนะคะ นี่คือพับปลดกระดุมสี่เม็ดอ่ะข้างนี้เป็นพับสี่ส่วน พับเจ็ดส่วนอ่ะเห็นไหมข้างไหนโอเคกว่ากันหล่อกว่ากัน แต่ถ้าอิสุทำเหมือนกัน ปลดกระดุมสี่เม็ดพับแขนสี่ส่วนสองข้างเลยเป็นไงคะ หล่อไหมคะ อยากมีแฟนสวย อยากมีแฟนสวยเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ทุกวัน ต้องแต่งตัวให้หล่อนะ หล่อเรียกคะแนนแต้มใจและอยากจะมีคนมาทำแบบนี้คุณตลอดเวลา อ่ะ ปลดกระดุมสี่เม็ดแต่พับเจ็ดส่วนบ้างแบบนี้ เป็นไงคะ ปลดกระดุมสี่เม็ดพับแขนเจ็ดส่วน ทั้งสองแบบสี่แบบที่สุกล่าวมานี่คืออินสุสไตล์หมดเลย ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น และนี่คือตะกร้าหมายเลขหนึ่งของอิสุนะคะ รอบอกสามสิบแปดเลือกไซส์ M รอบอกสี่สิบเลือก L รอบอกสี่สิบสองเลือก เอ็กซ์ แอล รอบอกสี่สิบสี่เลือก สอง เอ็กซ์ แอล